Now you're going to die.
สวัสดีครับพบกับเรารับชมรายการ mewvy Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับหน้าเดสก์ท็อปของผมในช่วงเก็บอะไรดี
ในช่วงครับ ในช่วง
Minecraft นะครับ
ความความความรู้รอบคอมครับ
วงเล็บ Minecraft โอเค
ครับ
วันนี้จะมาสอนเปิดเซิร์ฟ mod กัน เป็นเซิร์ฟ mod ซึ่งเราจะลง mod Aether ลงไปนะครับ โอเค ของ หนึ่งจุดหกจุดสอง ก่อนอื่นเราก็ต้องมี Minecraft Forge ก่อน
ครับ
และเราต้องสร้างโฟลเดอร์ก่อน
ครับ
ชื่อ Minecraft A E T H E R F O R G มี E ไหมเอ้ย
เอเธอร์
ช่างมัน
พี
แล้วเราก็ลากไอ้นี่เข้าไป
ไปครับเอฟอนนั่นเอง
ลากเสร็จปุ๊บ เราก็กดไอ้นี่ขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาสิ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เอาเอเธอร์หนึ่งหรือเอเธอร์สองครับ
เอเอเธอร์เอเธอร์หนึ่งก็ได้ สองก็ดี
สอง
เออแป๊บนึงนะครับ เวอร์ชันเมื่อกี้รู้สึกว่าจะ fail Universal ลบทิ้ง เอา installer มา
โอ้ยมีเกม พี เอส เกม พี เอส พี อะไร
เอ้ย fail เออนี่ไง ขึ้นมาละ ไอ้พวกนี้มันจะมีให้โหลดอยู่สองไอ้สามอันนะครับ อันนี้ไม่ต้องสน อันนี้แบบ install ลงไปแบบว่าอยู่ใน Minecraft dot dot Minecraft เนี่ย ให้มันเป็นแบบเปิดตัวเกม mod ได้ ซึ่งผมอยู่แล้วก็ install server อันที่สอง
เออ
แล้วเลือกมาอยู่ desktop
เออ
แล้วก็โฟลเดอร์นี้
เออ เออ
ใช่ คุณโคบี้กำลังเบื่อเบื่อโลก กด Open install เข้าไป They already find that uh, กินสตอเข้าไป
อร่อยเหม็น
แล้วเราก็รอ
รอมิวตาย
ขี้อะดิ
พี่
เอ่ออัดสองนาทีละ
เพลงนี่สุดยอดมากครับเหงามาก
เสียงเพลงเหรอ
ได้ยินสิ
ให้ตายสิ
เพลงประกอบฉากไง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราก็รอไอ้นี่เสร็จ
มีการอ๋อด้วย
นานโขเลย successful โอเค เราจะได้ไฟล์พวกนี้มา แล้วให้เรา install กดเข้าไปนี่ universal เราจะเป็นการเปิดเซิร์ฟออกมา สังเกตว่ามันจะมีโฟลเดอร์ชื่อ mod
มอสนะมอส
โอเค
มอสเตอร์เวทนะ
เออ นั่นแค่ปรับต่อก่อน โอเค รอ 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 ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า หกสอง หกห้า เฮ้ย เร็วสิ สามนาทีแล้วเนี่ย ตาย
ผมว่าหาเกมไม่มีอะไรนกแบบนี้
ตอบตอบเจ็ดเวล
ใช้ขี้มูก
ช่างมัน
แล้วกินเอ้ยไม่ใช่ละ
และตอนนี้ <laughs> เราก็ลาก mod ที่ต้องการใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปเลย
แล้วก็เปิดเซิร์ฟอีกครั้ง เฮ้ย จะลืม ลืมปรับออฟไลน์
โอ้ my god
ออฟไลน์ให้คุณแหละ
เอเธอร์หนึ่งโอเค
โคตรพี่เลย โอเคอะไรละออนไลน์ F A L S E false แล้ว C S I P ตัวเกมนี้เข้าได้ก็ต้องแน่นอนครับ
เฮ้ย
เป็นตัวเกม mod
คือเปิดฮามาชิไม่ใช่ละถ้าไม่มี mod นี่เข้าไม่ได้เลยนะ
ใช่ ไม่มี mod จะเด้ง จะเด้งออกเข้าไม่ได้ กด F
แล้วก็เกมหลุดแล้วก็คอมพัง
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก โอเค เข้า โอเค แล้วตอนนี้เราก็เปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่ กำลังเปิด กำลังเปิด ไม่ใช่เปิดอยู่ โอเค ผมลากคุณอังเปามา เพราะว่าจะได้เป็นเครื่องพิสูจน์จริงว่าเราสามารถเข้าจริง
เฮ้ยเข้าไม่ได้อะไม่ใช่ละเอาละเอาเอา
เมื่อวานเรื่องไงจะ overload เฮ้ย
โหลดนี่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เสร็จเลยโนโหลดอีก
overload อีกอะ
อุ้ยเข้าเข้าได้แล้วยอม
นี่ครับแล้วไม่สนใจเลย
เดินมาเจอหมา เดินมาเจอหมาหมาเอาไปไก่ตาย
งำงำครั้งต่อไปจะสอบเปิด mod แบบบอลแล้วกัน
ตัวยอดไปเลยโลกเพีย
เออดีลูกน้อง ตอนนี้ก็มาเปิดอ่ะมาละ
อัดเนี่ยครับ
อ่ะค่ะ
ครับ
ข้าม
ครับ
not responding
ครับ
อ่าเรื่องธรรมดา not responding
รวมครึ่งเน็ต
bonding นาน
วันดิ้ง
โอเคละ
เอเลียนเอเลียนเวพีเบเตอร์คิดแมนแอนมันนี่
นี่ อามาชีเปิด mod
เออจะตายแล้ว โอเคนะ อัน
วิหารวิหาร
วันนี้ก็ขอจบเท่านี้อย่าลืมไลค์และสกาย ไลค์กันด้วยนะกดไลค์เลยสอง สอง
เราเดียวก็พอโอเคตอนนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามมีข้องใจหรืออะไรถามได้ในคอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวผมจะอ่านเองแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากบาย
จะใส่เดี๋ยวจะใส่โอ้ย